ช่วงหน้ามาดู
สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องณธิดา Channel เลยนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมากับคิตตี้นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแดนเราเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะนี่ เราซื้อขนมมาจากโรงเรียนนะ โอเคเราไปดูอย่างแรกกันเลย คืออะไรคะ
ฟูซี่ค่ะ
ฟิซซีนะคะ ก็จะเป็นฟิซซีรสสตรอเบอรี่
บ รี
โอเคเราจะมาแกะกินกันเลย
ให้ลูกทานอาหารให้ครบ5หมู่ลดส่วนด้วย
แกะยาก โอเคอย่างนี้
ที่มี triple protein
หอมมากเลยค่ะตอนนี้
หอมนะคะ ดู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 
ทั้งน้ำหนักและส่วนสูง
อ่ะ
PediaSure 3 Plus
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
มันจะเป็นยังไง
มันเปรี้ยวแล้วก็หวานหวานนะ
มันเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
ก็
ก็เราก็จะลองชิม มองไม่เห็น มืด เอาเปรี้ยวหวานๆนะคะ มืดนะ อร่อย
มาก
เคยไปชิ้นต่อไปกัน สองก็จะเป็น ฟิซซี่เหมือนกันนะแต่ว่า
แต่เป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะ
เป็นรสของ รสสตรอเบอรี่ และ blue raspberry นะ วุ้นเราอยากกิน blue raspberry มากไปแกะกันเลย เดี๋ยวเราขอไปแกะกันนะ แกะไม่ออกนะคะ นี่ดูสิ เดี๋ยว เห็นไหมมันออกไม่เห็นเนาะ หอม มันก็จะเป็นสี สีชมพู
หอมมาก
สีชมพูกับสีม่วง นี่สีม่วงนะ นี่สีชมพูเห็นปะ โอเคลองกินสีม่วงก่อนนะ ก็หอม หอมบลูเบอร์รี่นะ
มาดูความคืบหน้ากรณี Pay All ซึ่งล่าสุดเจ้าของธุรกิจ Pay All อย่างคุณฟิล์มรัฐภูมิก็ถูกสคบดำเนินคดีฐานไม่ปฏิบัติตามแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ได้ยื่นจดไว้ต่อนายทะเบียนนะครับ
แต่เป็นอะไรบ้างนะ
ใช่ค่ะ โดยถูกสั่งปรับนะคะพร้อมกับกรรมการอีก 5 คนรวมเป็นเงิน 1,800,000 บาทค่ะ
ก็อร่อยนะ
นะคะก็
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบส่งหนังสือชี้แจงการดำเนินคดีกับบริษัท
สตรอเบอรี่ก็เหมือนกันเลย
Pay All Group
มันก็ใกล้เคียงกัน
แต่ว่า อันนี้มัน
บอกว่าบริษัท Pay All Group จำกัดมีชื่อเดิมว่าบริษัทนาน่าคอร์ปอเรชั่นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจขายตรงเมื่อปี 2555 และต่อมามีการขอเปลี่ยนชื่อเป็น
เปรี้ยวกว่าแล้วก็ สีมันออกสีอ่อนๆนะ ดูสิ นี่ก็สีเข้มกว่า
อร่อยมาก
Pay All Group เมื่อกลางปี
เยี่ยม
2559 จำหน่ายเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 6 รายการ
อร่อยดีนะ
สคบได้ตรวจพบว่าบริษัทมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแผนการจ่ายผลตอบแทนในการ
เฮ้ย มันดูชิ้นที่ 3 กัน
3
ประกอบธุรกิจ
นะคะนี้นะคะก็จะเป็น
จึงได้เรียกนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์ประธานกรรมการและกรรมการรวม
แช่แด ยาวไหมยาวเหมือนหน้าเลย
6 คน มาดำเนินคดีพร้อมกับเปรียบเทียมปรับไปคนละ 300,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งหมด
อันนี้นะคะก็จะเป็น ดราก้อนช้างเห็นไหมดราก้อน
1,800,000 บาทเมื่อวันที่
ก็คือ
ช้าง
21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ลิ้นมังกร
หรือ
จากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเพิ่มเติมไปร้องทุกข์ขอโทษต่อตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ขนมฟุสตี้กัมมี่รสโคลานะนี่รสโคลาหรือว่าเราเรียกว่าลิ้นมังกรก็ได้โอเคเราจะมาแกะกัน
แต่ว่าเราจะเรียกว่าลิ้นมังกรนะคะ
ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
มันง่ายจริง
ยิว
และกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า
อุ้ย
ดู
DSI นะครับคุณผู้ชม
โอ้โห
แต่แค่นี้ก็เลยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวยังไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการ
ถุงยาวแต่ เนื้อเล็กมากเลยค่ะ
นี
ส่งเสริมการทำธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แต่อย่าง
่เรียกมังกร
นอกจากนั้นทีมข่าวเจ็ดสีได้ติดต่อไปยังฟิล์มรัฐภูมิซึ่ง
โอ้ยยืดยาว
ลองกินนะ
ได้รับคำยืนยันว่าได้จ่ายเงินให้กับสคบ 1,800,000 บาทไปแล้วเมื่อวานนี้กรณีที่แก้ไขเปลี่ยนแปลงแผนการจ่ายผลตอบแทนในฐานะนักธุรกิจขายส่งโดยไม่แจ้งให้นายทะเบียนทราบ
รสนะก็ หอมโคล่าหวานน้ำตาลนะ ก็ ออกเปรี้ยว
และยืนยันว่าธุรกิจที่ทำอยู่ไม่ได้
อะไรนะ
ๆอร่อย
ดำเนินการในรูปแบบแชร์ลูกโซ่เพราะไม่มีเจตนาจะหลอกลวงผู้บริโภคหรือสมาชิกและขณะนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาร้องทุกข์กับทางบริษัทด้วย
อร่อยมาก ให้น้องกิน
ส่วนคดีที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยไปแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัท KO Group โดยกล่าวหาว่าให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในการชำระค่าสินค้าและบริการโดยไม่ได้รับ
ก็แอบ เปรี้ยวๆหวานๆ
พี่แบ่งให้นิดเดียว
อนุญาต วันพรุ่งนี้จะมีการหารือเรื่องคดีร่วมกันระหว่างตำรวจกับธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนจะมีการออกหมายเรียกฟิล์มรัฐภูมิและกรรมการบริษัทเข้าให้
เอาไป เพิ่ม นี่ 4 กรัม
ทั้ง 2 ปีซ้อนแต่ว่าแชมป์ที่ว่านี้ก็คือครองเรื่องรถติดนะคะ
ก็เป็น ดราก้อนทังนะ อันนี้อ๋อลืมบอกราคา
กรุงเทพจะมีรถไฟฟ้าอีก10 สายนี่ไม่แย่แล้วครับ
มี5 บาท
ค่ะเดี๋ยวต้องหาทางนะคะในการแก้ไข
อันนี้ก็ 5 บาท
5 บาท
ปัญหานี้แล้วก็มีการเปิดเผยจากสสถึงการ
เราซื้อมา 5 บาทหมดเลยนะแต่เหลือแต่
อันนี้ก็ 5 บาท
แก้ไขปัญหาการจราจรในอนาคตด้วยค่ะ
เท ของเมื่อกี้นะ
จากการที่บริษัทชั้นนำของโลกของบริษัทด้านการจราจรนะคะได้มีการจัดอันดับเมืองที่มีปัญหาการจราจรติดขัดหนักที่สุดก็สำรวจกัน
ของไม่ใช่ของเมื่อกี้ ของต่อไปนะไม่ใช่ค่ะ นี่แล้วก็ทางรสสตรอเบอรี่
38 ประเทศทั่วโลกค่ะพบข้อมูลตรงกันนะคะว่ากรุงเทพมหานครนั้นเป็น
โอเคแกะกัน
อันนี้ก็อร่อยมากเลยค่ะ
เมืองหลวงที่ครองแชมป์การจราจรติดขัดหนักที่สุดถึง
อู้รสสตรอเบอรี่หอมหวาน
2 ปีซ้อน เนื่องจากกรุงเทพมหานครตกเป็นเหยื่อการเติบโตของเศรษฐกิจทำให้
หอม หอมสตรอเบอรี่มาก
เฮ้ยหอม
ผู้คนนั้นหลั่งไหลเข้าสู่เมืองหลวงกันมากแห่ซื้อรถเพื่อความสะดวกสบายและแสดงฐานะทางสังคมพร้อมย้ำว่าปัญหาการจราจรในกรุงเทพเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ยากและเลวร้ายลงอีกในอนาคตนะคะ
คุณยังไป ภาพบลบสิ
ทางสำนักนโยบายและแผนการขนส่ง
รู้ไหม
ก็
และจราจรหรือว่าสนฉยอมรับค่ะว่าการเติบโตของเศรษฐกิจใน
อร่อยหวานเปรี้ยวๆนะแต่ว่ามันไม่ออกรสสตรอเบอรี่
ง่ายๆนะคะ
กรุงเทพมหานครนั้นเป็นเหตุทำให้รถติดขัดหนักเพราะว่าแต่ละปีผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากเกือบ 10 ล้านคันั
ขอบคุณคร บ
ทำให้การแก้ไขปัญหาทำได้ยากมากโดยขณะนี้ทำได้เพียงให้ตำรวจจราจรช่วยระบายรถโดยอาศัยข้อมูลจากกล้อง CCTV เท่านั้นส่วนในอนาคตค่ะที่จะมีรถไฟฟ้าอีก
ไม่ใช่ของเหลือ เพราะแค่มันอยากกินก็เลยให้กินนะโอเค เราไปดู เฮ้ย
10 สายนะคะแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีก
5กันเลย
10 แห่งก็จะช่วยได้แค่แบ่งเบาการจราจรเท่านั้นค่ะ
5 ต่อเลยไปดูเลย ที่ 5ก็จะเป็น
ผู้บัญชาการตำรวจของมาเลเซียยืนยันว่าการไต่สวนเหตุลอบสังหารในครั้งนี้เป็นไปอย่างยุติธรรม
เทปรสโคน เทปรสองุ่นนะ
และไม่ได้แอบแฝงการเมืองอย่างที่เกาหลีเหนือกล่าว
องุ่น
เทปรสองุ่น
หาแต่อย่างใด
รัฐบาลสหรัฐเตรียมออกคำสั่งฝ่ายบริหารใหม่นะคะที่เข้มงวดกวาดล้างผู้อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายที่มีอยู่เกือบ
มันจะเป็นแบบ กัมมี่
11 ล้านคน
กัมมี่โลแคนดี้นะคะ
คำสั่งใหม่อันเข้มงวดนี้นะคะได้สร้างความวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งแก่ผู้อพยพเข้าเมืองในสหรัฐใช้เวลาหลายปีในการสร้างครอบครัวและ
ออย คืออะไรอะพี่ ออย
อาหารเลยา
ดำรงชีวิตอยู่ในสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้อพยพส่วนใหญ่ซึ่งมาจากเม็กซิโกและประเทศในอเมริกากลางซึ่งเสี่ยงต่อการถูกขับออก
เลยอาหารเลยา เดี๋ยว หอมองุ่นมากเลยนะคะลองดู
ชอบ
นอกประเทศเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี
นี่
เนื่องจากเป็นคำสั่งที่เอื้อให้เจ้าหน้าที่ตรวจการชายแดนและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองขับผู้อพยพได้รวดเร็วและง่ายขึ้นค่ะ
มันจะเป็นสีม่วงๆนะ เดี๋ยวเราเอาให้ดู หลายคนอาจจะเห็นของพวกนี้แล้วเนาะ
ขณะที่กลุ่มสิทธิมนุษยชนหลายกลุ่มพูดถึงคำสั่งนี้นะคะว่าเป็นการหาเรื่องใส่
พี่หนู เอาไอ้นี่มาลงของแม่ได้ไหม
อย่าให้หกนะ
ความพร้อมกับเตือนรัฐบาลสหรัฐว่าการเนรเทศผู้อพยพครั้งใหญ่ที่ตั้งรกรากในสหรัฐมาเป็นเวลายาวนานนอกจากจะทำลายครอบครัวของผู้อพยพ
ลองชิม
หมด
แล้วยังจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยเช่นเดียวกับวุฒิสมาชิกในคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของวุฒิสภาสหรัฐจากพรรคเดโมแครตคนหนึ่ง
แล้วก็เป็นเทปที่
ที่ออกมาเตือนนะคะว่าคำสั่งนี้จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติและความปลอดภัยของประชาชน
เยื่อมากเลยนะ อร่อยนี่ไปลองซื้อเลย แค่ 3 บาทนะ ใครดูชิ้นต่อไปชิ้นที่6
ศาสตราจารย์เคลลี่รัฐมนตรีกำลังสร้างขึ้นของพวกที่ผิดกฎหมายสร้างความเปราะบางต่อความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐ
ชิ้นที่6 นะคะก็เป็นโร candy ก็จะเป็น gummy roll candy นะ ก็จะเป็นแบบทีมเหมือนกัน
โคลาแต่ว่า
รสโคลานะ
และช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬากับ
อู้หอมโคลามาก อ่ะทิ้ง อันนี้มันไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนกันนะ
อันน้องไปเอาน้ำก่อนนะ
ชิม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 
สวัสดีครับได้เวลาข่าวกีฬาครับกีฬาใหญ่ในบ้านเราวันพรุ่งนี้จะเริ่มแล้วนะครับกอล์ฟ Honda LPGA Thailand 2017 จะเริ่มแข่งในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคุณวิรัต
แต่ไม่ออกนะคะ
มุตเวชมีรายงานครับ เหลือเวลาเพียงวันเดียวนะครับกอล์ฟ Honda LPGA Thailand 2017 ที่สยามคันทรีคลับพัทยาโบสถ์ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้เป็นรอบโปรแอมครับนักกอล์ฟอาชีพร่วมเล่นกับผู้ให้การสนับสนุนบรรยากาศวันนี้ถือว่าสบายๆรอบโปรแอมวันนี้ครับโปรเมเอริยาจุฑานุกาลนักกอล์ฟมือสองของโลกออกรอบเป็นกลุ่มแรกนะครับที่หลุมหนึ่งและถือเป็นการซ้อมในสนามครั้งสุดท้ายก่อนการแข่งขันรอบแรกการแข่งขันจริงในวันพรุ่งนี้จะเริ่มแล้วครับ
ก็ อร่อยนะคะ ก็แบบ ออกโคลาโคลานิดหนึ่งนะ โอเค กินโค้กอ่ะ โอเค
รุธเฮนเดอร์สันดาวรุ่งมาแรงจากแคนาดาเบอร์
ก็
9 ของโลกมือดี
โอเค แล้วก็ขอไปก่อนนะคะก็ถ้าใคร
ตีขึ้นมาออกได้กว่าโปรครับแถมพัตเบอร์ดี้ลงไปเอง
ลองชิมขนมพวกนี้แล้วก็เรา
ลิเดียโคเบอร์ 1ของโลกที่เกี่ยวแบงค์โฮปแฮนดี้และไม้กอล์ฟ
ก็ คอมเมนต์ข้างล่างนะใครลองกินแล้ว ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกด
ต้องรอดูผลงานของเธอครับในอีก 4 วันว่าจะเรียก
ไล ค์กดแชร์
แชร์กด subscribe ให้ช่องณัฐธิดา Channel
และความสร้างแชมป์เก่า
ด้วยนะ
แนว
16 ของโลก
คะนี่ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบ
วันนี้มาในสีชมพูส
บ๊ายบา
าย
ดใสเลยครับ
ย
นะคะก็วันนี้คิตตี้ก็จะมี
โชว์ตำรวจ และในวันนี้
ท่าของช่องณัฐธิดา Channel มาบอกกัน
การแข่งขันก็ได้นักกอล์ฟมาพบกับ
อ่ะ
นัทธิดา Channel
สื่อมวลชน ผู้ตีความครึ่งแรกเป็นนักกอล์ฟที่คาดว่าจะเป็นตัวเต็งแชมป์ครับมีโปรเมเอริยาจุฑานุกาล
ก็อย่างงี้ ณัฐธิดา Channel นะคะก็ไปละ ไปจริงๆแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เลกอฟทอมสัน ลิเดียโค
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
และคุณ
กด subscribe ช่องณัฐธิดา Channel นะคะบ๊ายบาย
และในกลุ่มรวมนักกอล์ฟไทยที่จะลงสนามในปี